มันจะมีหลายคนได้ไงคนเรารักใครได้แค่คนเดียว
พระเอกช่องมากสีคือยังไงอะไรยังไง
อะไรนะ
พระเอกช่องมากสีที่มาที่ไป
แหล่งข่าวมาจากไหน มดดำคชาภาอีกแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรครับก็เรื่อยๆ
แต่ดูเราเขินนะ
ส่งอีกนิดนึงส่งอีกนิดนึง
ไม่มี ทำไมเสียอาการคะ
เราไม่มีพิรุธพิรุธเราไม่ได้เลย
ไม่มีอะไรแต่เราเขินนะคะ
ไม่มีพิรุธ
เขินแรงนะคะ
สงสารน้องเขา
อ้าวน้องเขาเป็นใครอ่ะ
อ๋อเป็นรุ่นน้องเหรอคะ
อ้าว อ้าวกูหลุดเอง ไม่แต่ตัวตูมอ่ะคือจากอดีตนะครับตูมแฟนเก่าตูมแต่ละคนก็เป็นแบบอายุเยอะกว่าตูมหมดเลย ใช่ก็เลยแบบพอตอนนี้เรากลับมาโสดนะครับเราก็เลยอยากจะแบบถ้าเกิดจะเปิดใจคุยอยากลองคุยกับเด็กดูบ้าง
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าจะมีแฟนรุ่นน้อง
อยากลองดูอยากลองคุยดูก่อนว่ามันจะรอดไหม
คุยดูเป็นไงบ้างคะ
ได้ลองยัง
ลองคุยใช่ไหม แหมอยากพาไปกินข้าว โอเคครับก็จริงๆแล้วน้องๆทุกคนที่รู้จักน่ารักหมดทุกคนอยู่แล้วตุ้มยังไม่อยากพูดเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่มีอะไรมันคือพี่น้องคุยกันครับตูมเวลาจะคุยกับใครตูมจะชัดเจนมากว่าเฮ้ยอันนี้ชอบแบบพี่น้องนะอันนี้พัฒนาได้มากกว่าพี่น้องนะ
แล้วคนนี้ชอบแบบไหน
ข้อสอง
พัฒนาได้
พยักหน้า
ไม่ก็เราก็ตอบเผื่อเขาดูอยู่อายเขา
เอาพี่ตูมไปรู้จักหรือว่าคุยกันมานานอย่างเนี้ย
อ๋อก็อุ้ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับใช่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ไปสนิทกันได้ยังไงอ๋อ
เจอกันเนี่ยครับผมข้างนอกตามงานอะไรอย่างงี้แต่ว่าตูมจีบเขาก่อนนะฮะ ไม่จะบอกว่าผู้ชายทุกคนในชีวิตตูมจะจีบก่อนหมดเลยตูมจะจีบก่อนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเลือกแบบเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยคือเนื่องด้วยจากว่าคือตูมไม่อยากคือเนี่ยไม่อยากจะตอบเหมือนดาราตอบอะ
ก็เราเป็นดาราเราก็ตอบ
ไม่อยากตอบเหมือนดาราตอบคือ
อะไรตอบเป็นมะตูมอ่ะ
ในความจริงๆถ้าตอบแบบดาราก็คือแบบว่าจริงๆมันยังไม่มีอะไรมันเป็นพี่น้องกันเราเรื่องอนาคตหนูยังตอบไม่ได้
อะไรถ้าตอบเป็นมะตูมอ่ะ
สมมติไม่ใช่ดารา
แต่ถ้าเป็นมะตูมก็คือก็อยากได้เขา ถูกต้องไหมอยากได้เขาแต่ถ้าเกิดมาพูด เขาอาจจะหนีไปก่อนก็ได้เพราะมันยังไม่ได้จุด process ที่คบกันแบบ 100%
พี่ตูมแล้วเขารู้ตัวไหมครับว่าเราจีบ
คำถามแรงมาก
เขาแบบเขาจะพูดทุกวันเลยแบบพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆอะไรอย่างงี้ใช่
โอ้แสดงว่าเราลุกหนักมาก
ไม่หนักครับไม่หนักตูมจริงๆตูมไม่แบบ ไม่แตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่เริ่มแตะก่อน มันไม่ได้เกี่ยวกับใจง่ายหรอกครับมันเกี่ยวกับว่าตูมจะให้เกียรติน้องมากคือว่าคือตูมรู้ว่าถ้าเกิดแบบมีข่าวหลุดออกมาว่าเป็นใคร ผลเสียมันไม่ได้เกิดกับตูมเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตูมเป็นอย่างนี้แต่ว่าผลเสียจะไปเกิดกับเขากับทางงานเขาครอบครัวเขาตูมไม่อยากให้มันเกิดวันนั้นถ้าในอนาคตถ้าเกิดเราคุยกันแล้วแล้วเราคุยแล้วเราคิดว่ามันไปกันรอด เขาก็ต้องพร้อมที่จะเปิดเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากคบแบบหลบๆซ่อนๆเหมือนกันอันนี้คือมันต้องแต่มันเพิ่งเริ่มเองพี่มันยังเพิ่งแบบโอ๊ยตอกต่อยแบบ puppy love อะไรอย่างงี้แบบเพิ่งเริ่มคุยเฉยๆ
ถึงขั้นไหนแล้ว
ไปมาหาสู่ได้ครับไปมาหาสู่ได้ใช้คำนี้ได้ taste ตูมดีทุกคนครับ
โอ้ยดีกรีพระเอกหรือเปล่า
หลอก
พระเอกปะคะ
พระเอกพระรอง
เขาบอกว่าพระเอกช่องมากสี
อ่ะ
อ้าว
ใครพูดอันเนี้ย
รู้เลยเนี่ย
พี่เชาหรือเปล่าวะหลุดมาจากใครวะ
อ่ะไม่ช่องเจ็ด
แสดงว่ามันก็มีมูลมาหลายอัน
เร็ว
มันก็ต้องมีมูล
ที่ถูกต้องหมดเลยนะที่หลุดมาเนี่ย
ครับ
ร้อนร้อน
เปลี่ยนชุดเพิ่มมาวันนี้เปลี่ยนชุดวันเนี้ย
งึกดอกบอกงามขาเปียกมากตอนนี้คือ
อยู่หมอชิดปะคะอยู่หมอชิดปะ
<laughs> ที่นั่นก็โอเครถไม่ติดใกล้บ้านครับ
แสดงว่าใช่
แม่ ตีความกันไปเอง